ชดำครับวันนี้ ยี่สิบห้า ตุลาคมนะครับ เรามีคำสั่งจากจังหวัดชุมพรทุ่งตะโกนะครับโทรมาบอกว่าต้อม ต้อมจัดรถให้พี่คันหนึ่งนะครับ ขอเป็น CRF สามร้อย L นะครับ ก็ตอนเนี้ยผมหลังจากที่ได้รับคำสั่งเนี่ยควานหาเลย ทั้งเชียงใหม่เหลือแค่คันเดียว ซึ่งรถคันที่ว่าอยู่ที่บริษัทสหพาณิชย์เชียงใหม่ รถคันนั้นจอดอยู่ในโกดังตามมาครับ ตามมาเลย ก็ได้รับคำสั่งนะครับจาก เอฟ ซี จากภาคใต้นะครับ มีความไว้ใจนะครับ เชื่อใจผมต้อมกระชายดำว่า ต้อมช่วยจัดการประสานงานให้ผมเลย จองรถให้ผมเลย แล้วทำรถให้เสร็จ แล้วส่งลงไปชุมพร ตอนนี้ผมมาเช้าหน่อยนะครับอีกสักครู่หนึ่งผมจะโทรคุยกับทางผู้จัดการฝ่ายการขาย เพราะว่าขอขอโทรคุยกันเป็นการส่วนตัวเนื่องจากว่ารถมันมีแค่คันเดียว แล้วผมจองครับพี่ตอนนี้เอกสารนะส่วนหนึ่งอยู่ที่ผม แล้วก็เอกสารอีกหนึ่งชุดอยู่ตรงนู้นนะครับ เพราะว่าเขาจะต้องเอาไปทำทะเบียนให้พี่ เอกสารที่พี่จะต้องส่งมาให้ผมนะครับ ผมจะส่งเขาเรียกว่าใบอะไรใบมอบอำนาจใช่ไหมครับใบมอบอำนาจกลับไปให้พี่
ใบมอบอำนาจ ถ้าถ้าไปขอขนส่งที่ชุมพรได้
อ่าฮะ
ก็ไปขอที่ขนส่งที่ชุมพรแล้วก็เซ็น
อ่าฮะ
ผู้มอบอำนาจมาให้
เซ็นแล้วก็มีบัตรบัตรบัตรสำเนาประชาชนกับทะเบียนบ้านเซ็นมาแล้วส่งมาแล้วพี่เนาะ
ทะเบียนบ้าน อ่าเซ็นรับรองสำเนาไว้ถูกต้อง
เพราะว่าเขาจะต้องเอาเอกสารชุดนั้นมาทำการขึ้นทะเบียนให้กับรถพี่ นะครับ ประมาณนี้นะครับพี่นะผมทำที่ไปให้ป่ะจากนี้ไป เราจะไปเอารถกันแล้วครับผม ตอนนี้เราเดินทางมาแล้วนะครับสำหรับเจ้าตัว CRF สามร้อย L ซึ่งมีแค่คันเดียวณเวลานี้ที่เชียงใหม่ ผมหาจนทั่วแล้วพี่ไม่มี นะครับ มีแค่คันเดียวครับ ตอนนี้ทำการเบิกออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เป็นคำสั่งจากจังหวัดชุมพรทุ่งตะโก พี่ลินนะครับ มีคำสั่งให้ผมต้อมกระชดำรับหน้าที่ในการจัดหารถเลย ที่จังหวัดเชียงใหม่และทำการเซ็ตรถให้เสร็จก่อนที่ทำการส่งลงไปจังหวัดชุมพร ตอนนี้ทำการเบิกออกจากสโตร์แล้วนะครับ แล้วก็ จากนี้ไปนะครับทางเอ่อเอ่อทางช่างนะครับ ทางจุดบริการนะก็จะทำการเช็ครถของท่าน นะครับเนาะให้พร้อมก่อนที่ผมจะทำการเบิกรถ นี่คือรถของจังหวัดชุมพรครับ ทุ่งตะโก CRF สามร้อย ป้ายแดงอีกหนึ่งคันครับ เป็นขั้นตอนนะครับสำหรับเจ้าหน้าที่ทำการเช็ครถนะครับ ตัวเลขเครื่องนะครับ ตัวเลขโครง จากบริษัทสหพาณิชย์เชียงใหม่ ก็ตอนนี้นะครับผมทางเจ้าหน้าที่นะครับทำการเช็ครถของท่านเสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ จากนี้ไปนะครับต้อมกระชดำรับหน้าที่ในการดูแลรถของท่านครับ ฝากคลิปนี้นะครับให้กับเจ้าของรถ CRF สามร้อย L พี่ลินนะครับ จังหวัดชุมพรทุ่งตะโก รับชมครับหลังจากทำเสร็จรถคันนี้จะเป็นยังไง รถคันนี้จะเป็น สเต็ปอัปเกรดเทิร์นโปรนะครับ รถคันนี้จะเป็นสเต็ปอัปเกรดเทิร์นโปร นะรอดูนะครับ <laughs> ลูกพี่ผมนะครับ เรามาฝึกงานที่นี่บ่อยนะครับ สมัยเป็นเด็กฝึกงาน ผมก็อยู่ตรงนี้ ลูกพี่บอกว่าอู้เมืองเนอะไม่จะไปยังแย่ต้อมรอดูครับ เดี๋ยวรอดูสามร้อย L ครับ ฝากความคิดถึงไปหาอาจารย์เฉลิมชัยโคศิพิพัฒน์นะครับ มาอ่ำกันนะเนอะ ผมมีโอกาสได้ทำมือกับอาจารย์เฉลิมชัยไปคันหนึ่งนะครับ วันนี้ก็ได้ทำมือกับชุมพรนะครับ เดี๋ยวรับชมดูความเปลี่ยนแปลงครับสำหรับสามร้อย L ขอบคุณมากครับ ตอนนี้นะครับผมทำการรับรถเสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเจ้าตัวสามร้อย L ชุมพรมาเราจะมาเช็ครถก่อน เอกสารมีแค่เช็คหมดแล้วสามร้อย L ป้ายแดงนะครับ สั่งตรงจากเชียงใหม่ครับมีแค่คันเดียวด้วย รถของชุมพร อันนี้คือเสียรถใหม่ ดูรอบไปก่อนนะครับ วันนี้รอบเป็นแบบนี้อยู่นะ โอเคครับทำการเช็ครถเสร็จไปที่เรียบร้อยครับผม จากนี้ไปหน้าที่ของเราครับ มีลูกขอนึงขอช่วยครับ ก็ลูกนี้ นี่ไปไหนพี่โยกหลังที่เลยผมทำไปก่อนตั้งลำก่อนอยู่ทำมั้งเดี๋ยวเออเออ กันเบาเนาะ โอเคครับหนึ่งสองสามเดิน
ไปโดยเฉพาะเลยเนาะ
รถทั้งคันครับ บรรทุกรถวิบากอย่างเดียวเลยครับผม เพราะว่า สร้างมาเพื่อสิ่งนี้ สามร้อย L อยู่ในตู้ไปที่เรียบร้อย จากนี้ไปหน้าที่ของ ที เค ดี ขอบคุณมากครับ